เด็กหญิง นิยาย
ขอจุดธูปหาสามีสักคน บทที่ 72 พูดตามจริงแล้ว นางเคยคิดว่าท่าเรือถงกังคงจะลำบากยากจนกว่าที่อื่น แต่ไม่คิดว่าจะยากจนข้นแค้นถึงเพียงนี้ นางเคลือบแคลงสงสัยยิ่งนัก ว่าเจียงสี่คงจะรู้อยู่ตั้งแต่แรกแล้ว ว่าในตัวเมืองมีสภาพอเนจอนาถเพียงใด ถึงมิได้ตกปากรับคำขอว่าจะไปซื้อเสื้อผ้าอาภรณ์ของนาง อย่างนี้แล้วนางยังจะกล้าคิดเรื่องเสื้อผ้าอยู่อีกหรือ ตกกลางคืนมีที่ให้พักได้ก็ดีถมเถแล้ว นางลงจากหลังม้า จูงม้าเดินไปข้างหน้าด้วยกันกับเจียงซีเพิ่งจะเดินไปได้ไม่กี่ก้าว อยู่ๆก็มีขอทานตัวน้อย วิ่งตึงตึงตึงเข้ามา คิดจะกอดขานางเอาไว้ เจียงสี่สกัดขวางเอาไว้อย่างแยบยล หลุบตาจ้องมองอย่างเย็นชา ครั้นขอทานน้อยผู้นั้นสบตากับเจียงซีก็ตัวสั่นเถิมไปชั่วขณะอย่างห้ามไม่อยู่ ตกใจกลัวเสียจนคิดจะถอยหลังกรู แต่ไม่รู้ว่านึกอันใดขึ้นมาได้ เขาจึงมองไปทางหมิงฐานเล็กน้อย สุดท้ายก็กลืนน้ำลายลงไปอึกนึง เปิดปากพูดขึ้นด้วยเสียงแผ่วเบาว่า พี่ชาย พี่สาว ขอทานน้อยเนื้อตัวสกระปรกมอมแมมไปทั่วทั้งร่าง ใบหน้าเองก็เปรอะเปื้อนเลอะเทอะดินโคลน ตัวเล็กจ้อยผายผอม คล้ายกับเหลือเพียงหนังหุ้มกระดูกเท่านั้น หมิงฐานสงสารเวทนา จึงคิดจะล้วงเงินออกมาทันที เจียงสี่มองนางแวบหนึ่ง หมิงฐานชะงักลังเลไป ทันใดนั้นก็นึกขึ้นมาได้ว่า ก่อนหน้านี้ที่หวินหวี่เคยซื้อหมั่นโถให้ขอทาน สุดท้ายก็ถูกขอทานกลุ่มใหญ่กรูเข้ามาเกาะแกะรบเร้า จนต้องสูญเสียเบี้ยหวัดรายเดือนไปจนหมด พี่สาว ข้าไม่ได้กินอะไรมา3 วันแล้ว ท่านโปรดทำบุญด้วยเถิด พระพุทธองค์จะได้คุ้มครองรักษาท่าน ขอทานน้อยผู้นั้น เอ่ยเว้าวอนเสียงแผ่วขึ้นมาอีกครั้ง ซุ้มเสียงอ่อนเยาว์เต็มเปี่ยมไปด้วยความซื่อสัตย์จริงใจ แต่ว่าขอทานน้อยผู้นี้ช่างน่าสงสารเหลือเกิน หมิงฐานลังเลอยู่ครู่หนึ่ง นางกวาดตามองไปรอบๆ เมื่อเห็นว่าไม่มีคน นางก็หยิบขนมห่อหนึ่งออกมาจากห่อสัมภาระ ยัดใส่มือเขา พร้อมกับเศษเงินก้อนเล็กๆ ขอทานน้อยตาลุกวาวในบัดดล รีบกอดขนมเอาไว้ จากนั้นก็กัดงับเศษเงินเบาๆ ก่อนจะรีบร้อนโค้งกายกล่าวขอบคุณว่า พี่สาว ท่านเป็นคนดีจริงๆ ขอบคุณท่าน หมิงฐานแย้มยิ้ม กระทั่งขอทานน้อยวิ่งหายลับตาไป นางก็กระตุกแขนเสื้อของเจียงสี่เบาๆ เอ่ยเสียงเบาว่า ข้าไม่ซื้อเสื้อผ้าแล้วได้หรือไม่ เจียงสี่หาได้เอ่ยวาจาไม่ เพียงแค่ปลายตามองใครบางคน ที่หาเหาใส่หัว แล้วยังไม่รู้ตัวอย่างเย็นชาเฉยเมยแวบหนึ่งในตัวเมืองที่นี่มีโรงเตี๊ยมอยู่เพียงแห่งเดียวเท่านั้น เมื่อเห็นว่ามีลูกค้าเข้ามา เฒ่าแก่ก็ประหลาดใจเป็นอย่างมาก หมิงฐานพิษสำรวจรอบด้าน สภาพที่นี่ซอมซ่อทรุดโทรมอย่างที่คิดไว้จริงๆ แต่ว่าคงจะหลบฝนได้ไม่มีปัญหา หลังจากผ่านคืนวานมา ความต้องการขั้นต่ำที่หมิงฐานมีต่อที่พักอาศัยก็ลดลงจนเหลือแค่สามารถหลบลมฝนได้เท่านั้นแล้วทว่าถึงนางจะทำใจได้แล้ว แต่เจียงสุยกลับเปลี่ยนใจอย่างไม่มีเหตุผล ไป เขาคว้าข้อมือของหมิงฐานไว้ หันกายเดินออกไปข้างนอกโดยพลัน เดี๋ยวสิ ท่านลูกค้า ท่านลูกค้าจะพักค้างคืนมิใช่หรือ ในตัวเมืองนี้มีแค่โรงเตี๊ยมของพวกเราแห่งเดียวเท่านั้นนะขอรับหลงจู้ตะโกนพูดอยู่ด้านหลัง หมิงฐานชะงนงุนงง เดินไล่ตามฝีเท้าของเจียงสี่ไป ด้วยความรวดเร็วเล็กน้อย กระทั่งถูกลากออกมาจากโรงเตี๊ยมแล้ว นางถึงได้มีจังหวะเอ่ยถาม สามี เกิดอันใดขึ้นหรือ เจ้าคิดว่านี่เหมือนโรงเตี๊ยม หมิงฐานอับจนคำพูด ถึงแม้จะเก่าแก่ผุพังไปเสียหน่อย แต่บนป้ายร้านก็เขียนเอาไว้ว่าโรงเตี๊ยมจริงๆนี่นา ไฉนถึงไม่ใช่โรงเตี๊ยมไปได้เล่า จู่ๆนางก็นึกอันใดบางอย่างขึ้นมา เอ่ยถามอย่างเชิง ด้วยความหวาดวิตกว่า หรือว่านี่จะเป็นร้านเถื่อน เมื่อก่อนนางเคยอ่านนิยายเรื่องหนึ่ง เล่าถึงคุณหนูตระกูลร่ำรวยกับบัณฑิตยากจนที่หนีตามกันไป ตกกลางคืนไม่ทันระวัง ไปค้างแรมในร้านเถื่อนร้านหนึ่งเข้า เครื่องประดับเงินทองที่คุณหนูตระกูลร่ำรวยพกติดตัวมาด้วย ล้วนถูกคนขโมยไปจนหมด เฒ่าแก่ร้านเถื่อนยังสมรู้ร่วมคิดกับโจรภูเขาที่อยู่ในละแวกใกล้ๆ ให้มาลักพาตัวคุณหนูตระกูลร่ำรวยผู้นั้นไปอีกด้วย ในขณะที่คุณหนูตระกูลร่ำรวยกำลังจะถูกโจรภูเขาข่มเหงนั้น บัณฑิตยากจนก็พาทหารของทางการบุกตะลุยขึ้นมาบนเขา กวาดล้างรังโจรจนราบคาบ ช่วยคุณหนูตระกูลร่ำรวยออกมาได้ พอที่บ้านของคุณหนูตระกูลร่ำรวยทราบเรื่องนี้เข้า ก็เปลี่ยนความคิดที่มีต่อบัณฑิตยากจนไปโดยสิ้นเชิง ต่อมาก็เห็นชอบกับการแต่งงานของทั้งสอง ทั้งสองจึงได้แต่งงานครองคู่กัน ใช้ชีวิตอย่างชื่นมื่นมีความสุข ที่นางจำนิยายเรื่องนี้ได้ ไม่ใช่เพราะเหตุอื่นใด แต่เป็นเพราะนิยายเรื่องนี้แต่งได้เหลวไหลไร้เหตุผลล้วนๆ ยังไม่ต้องพูดถึงว่าเหตุใดโจรภูเขาถึงปล่อยบัณฑิตไป แล้วบัณฑิตไปแจ้งทางการได้อย่างไร ลำพังแค่การที่คุณหนูตระกูลร่ำรวย ถูกโจรป่าฉุดคร่าไป แล้วยังสามารถเตรียมตัวแต่งงานออกเรือนได้อย่างยินดีปรีดา เท่านี้ก็พอจะทำให้คนสับสนงงงวยได้แล้ว เจียงสี่มิได้ตอบคำถามของนาง เพียงแค่บอกใบ้ให้นางมองดูเสื้อผ้าที่ต่างออกมาจากบนชั้นสองของโรงเตี๊ยมเหล่านั้น หมิงฐานแหงนหน้ามองไปตามสายตาเขา เสื้อผ้าที่ตากเอาไว้นอกโรงเตี๊ยมไม่เหมือนกับของที่อยู่บริเวณอื่นๆ ถึงแม้สายตานางล้วนเห็นเป็นเสื้อผ้าเก่าๆขาดๆ แต่ว่าสีสันสวยสดงดงามเหมือนกันทั้งหมด10 กว่าตัว แสงสว่างพลันปรากฏวาบเข้ามาในสมองของนาง ราวกับเข้าใจอันใดบางอย่างขึ้นมา ครั้นแล้วก็นึกถึงจุดที่ดูขัดขัดกัน ที่นางรู้สึกได้ตอนที่อยู่ในโรงเตี๊ยมเมื่อครู่นี้ขึ้นมา ที่นี่ไม่ใช่โรงเตี๊ยม แต่คงจะเป็นหอคณิกาที่แขวนหัวแพะขายเนื้อสุนัขมากกว่า ไม่ หากบอกว่าเป็นหอคณิกา คงจะเป็นการกล่าวยกย่องเกินไป ทุกซอกทุกมุมทั่วทั้งร้าน ตั้งแต่บนลงล่าง ไม่ได้ดูเหมือนหอคณิกาเลย อย่างมากก็นับว่าเป็นแค่หอนางลมชั้นต่ำเท่านั้น หมิงฐานเอามือกุมทรวงอก ด้วยความใจหวิว นางเดินตรงไปข้างหน้า พลางหันกลับไปมองหอนางโลมนั้น ประจวบเหมาะกับยามนี้ พอนางมองไป ก็เห็นชายฉกรรจ์แต่งตัวซอมซ่อ เดินโซซัดโซเซ เข้าไปด้านใน ด้วยท่าทางหื่นกระหาย ถือเหรียญทองแดงหลายเหรียญเอาไว้ในมือ พร้อมกับแกว่งไปแกว่งมา เป็นหอนางโลมชั้นต่ำจริงๆด้วย ในเมื่อไม่ใช่โรงเตี๊ยม เหตุใดต้องรั้งตัวพวกเราไว้ด้วยเล่า หมิงฐานไม่เข้าใจ มีเงินให้รับก็ต้องรั้งไว้เป็นธรรมดา ในสถานที่พรันนี้ การทำมาค้าขายอะไร ก็ไม่ได้กำหนดตายตัวแน่นอนอยู่แล้ว หมิงฐานพูดอุบอิบเสียงเบาว่า ยากจนถึงขั้นนี้ยังจะไปเที่ยวที่นั่นอีก พวกเขาไม่กลัวไปเที่ยวหอนางโลมเสร็จแล้วอดตายหรือ การเสพสมร่วมอภิรมย์เป็นความปรารถนาของมนุษย์ แต่ความปรารถนาก็ควรจะมีลำดับก่อนหลังสิ ถ้าหากข้ายากจนข้นแค้นจนไม่มีอันจะกิน ก็ต้องคิดวิธีหาเงินสร้างบ้าน เติมท้องให้อิ่มก่อน แล้วค่อยว่ากันใหม่ ไหนเลยยังจะมีแก่ใจไปเที่ยวหอนางโลมอีก เจียงสุยปลายตามองนางปราดหนึ่ง นึกไม่ถึงว่าชายาตัวน้อยของเขาจะแสวงหาความก้าวหน้าถึงเพียงนี้ มีความทะเยอทะยานในหน้าที่การงานยิ่ง ยามแสงตะวันโพล้เพล้ในตัวเมืองไม่มีโรงเตี๊ยมใดให้พักค้างแรมได้อีก หมิงฐานเริ่มกลัดกลุ้มขึ้นมาว่า คืนนี้จะค้างแรมที่ใด เจียงสุยถามนางว่ายอมรับสถานที่เช่นไรได้บ้าง นางครุ่นคิดอยู่สักพัก ขอแค่บังลมฝนได้ก็พอแล้ว เช่นนั้นก็จัดการง่ายหน่อย เขาพาหมิงฐานไปยังอารามร้างแห่งหนึ่ง แถวบริเวณเปล่าเปลี่ยวห่างไกลแถบชานเมือง แค่บังลมบังฝนได้จริงๆด้วย หมิงฐานสะอึกอึ้งอยู่ในอก จนพูดไม่ออก นางเดินเข้าไปในอารามร้าง อย่างทึ่มทื่องงงวย ไม่รู้ว่าควรจะไปยืนตรงที่ใด เจียงสุยมองหาบริเวณที่สะอาดสะอาด จากนั้นใช้ชุดตัวนอกปูลงกับพื้น แล้วเอ่ยว่า นั่งสิ หมิงฐานขานรับอ้อ ก่อนจะนั่งลงอย่างเชื่อฟังว่าง่าย องครักษ์ลับสองคนที่ติดตามมาด้วย ไม่รู้ว่าโผล่มาจากที่ใด จู่ๆก็หอบฟืนแห้งสองตั้ง เดินเข้ามาด้านใน ทั้งยังถือไก่มาด้วยอีกหนึ่งตัว ที่รกร้างเปล่าเปลี่ยวเช่นนี้ ยังมีไก่ให้จับด้วยหรือ หมิงฐานสงสัย เรียนพระชายา ไก่นี่ซื้อมาจากครอบครัวชาวนาขอรับ อ้อ แล้วเหตุใดถึงไม่ซื้อที่ปรุงสุกแล้วกลับมาเลยเล่า ย่างเองมันสนุกกว่าหรือ หมิงฐานลังเลอยากจะเอ่ยถาม เพียงแต่นางยังมิทันได้พูดออกมา องครักษ์ลับก็หายตัวไปอย่างเงียบเชียบเสียก่อน หมิงฐานนั่งกอดเข่าอยู่อีกด้าน มองดูเจียงสี่ก่อกองไฟ ด้วยความชำนิชำนาญ วางไก่ที่ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงย่างเหนือกองไฟ อันที่จริงนางอยากจะบอกว่าในห่อสัมภาระยังมีอาหารแห้งอยู่ ไม่จำเป็นต้องแสดงภาพการเอาชีวิตรอดกลางป่าเขาให้เห็นอีกครั้งก็ได้ ย่างไก่เช่นนี้ย่อมไม่อร่อยอยู่แล้ว นางเคยสังเกตดูพ่อครัวใหญ่ที่จวนย่างไก่อยู่ห่างๆ นับตั้งแต่ระยะเวลาหมักเนื้อไปจนถึงฟืนที่เลือก ความแรงไฟและเครื่องเทศ แต่ละขั้นตอนล้วนพิถีพิถันละเมียดละไมเป็นอย่างยิ่ง ไก่ตัวนี้คงจะต้องย่างอีกนาน ซ้ำสามีของตนก็เป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยพูดจา หมิงฐานลูบแขนตนเองเบาๆ สุดท้ายก็เป็นฝ่ายเอ่ยชวนคุยขึ้นก่อน สามีโรงเตี๊ยมที่พวกเราเจอเมื่อวันนี้ทำให้ข้านึกถึงนิยายเรื่องหนึ่งขึ้นมา นิยายเรื่องใด นางเล่าเรื่องคุณหนูตระกูลร่ำรวยและบัณฑิตยากจนหนีตามกันไปให้เจียงสี่ฟังอย่างออกรสออกชาติรอบหนึ่งจบแล้วก็ยังไม่ลืมที่จะแสดงความเห็นของตนเอง เจียงสี่เอาแต่จ้องมองไก่ย่างเอ่ยด้วยซุ้มเสียงที่ไม่เบาไม่ดังว่า ก็จริงที่นิยายมีความคลาดเคลื่อนไปบ้าง ยกตัวอย่างเช่น การที่โจรภูเขาก่อคดีอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายเช่นนี้ แต่ทางการกลับไม่รู้เรื่องราวอันใดเลย หากมิใช่เพราะพวกเขาหวาดเกรงโจรภูเขา ก็คงจะเกียจคร้านการงาน ไม่อยากจะเข้าไปยุ่ง แน่นอนว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าทางการกับโจรภูเขามีการสมรู้ร่วมคิดบางอย่างกันอยู่ก่อนแล้ว แต่ไม่ว่าจะสถานการณ์เช่นไร ในเมื่อก่อนหน้าไม่เคยระดมพลไปกวาดล้างโจรภูเขา ภายหลังก็ไม่มีทางนำกำลังพลไปช่วยเหลือเพียงเพราะคำพูดไม่กี่ประโยคของบัณฑิตแน่นอน หมิงฐานพยักหน้า รู้สึกว่าเขาพูดมีเหตุผลยิ่ง เขาถามขึ้นอีกครา แต่เหตุใดเจ้าถึงคิดว่า หลังจากคุณหนูจากตระกูลร่ำรวยถูกจับตัวไปแล้ว จะไม่สามารถหาคู่แต่งงานได้เล่า ชื่อเสียงความบริสุทธิ์ผุดพอง มีอันเสื่อมเสีย ย่อมไม่อาจเจรจาหาคู่แต่งงานใหม่อีกครั้งได้อยู่แล้ว หมิงฐานตอบอย่างเต็มปากเต็มคำ สตรีผู้หนึ่งหากถูกโจรภูเขาฉุดคร่าไป ถึงแม้จะช่วยกลับมาได้ อย่างเลวร้ายที่สุดก็ต้องปาดคอฆ่าตัวตาย ให้จบจบเรื่องไป อย่างดีที่สุดก็ต้องโกนหัวออกบวชเป็นแม่ชี บัณฑิตผู้นั้นไหนเลยยังจะอยากแต่งนางเป็นภรรยาอีก นี่ไม่ใช่ความผิดของคุณหนูตระกูลร่ำรวยเสียหน่อย จริงอยู่ที่มิใช่ความผิดของนาง แต่ผู้คนในทุกวันนี้โหดร้ายทารุณกับสตรีมาก ชื่อเสียงสำคัญกว่าชีวิต มีแต่ในนิยายเท่านั้นล่ะ ที่กล้าแต่งเรื่องเหลวไหลตามใจชอบได้ นางเอามือเท้าคาง เบื่อหน่ายจนตั้งประเด็นขึ้นมาถ้าหากข้าเป็นคุณหนูตระกูลร่ำรวย ส่วนสามีเป็นบัณฑิตยากจน สามีจะทำอย่างไรหรือ ข้าถูกโจรป่าฉุดคร่าไป สามีจะไปช่วยข้าหรือไม่ หลังจากช่วยข้าได้แล้ว ยังอยากจะแต่งข้าเป็นภรรยาหรือไม่ ต้องไปช่วยแน่นอนอยู่แล้ว เจียงสุยพลิกไก่ย่างกลับอีกด้าน นิ่งเงียบครุ่นคิดไปครู่หนึ่ง ครั้นแล้วก็เอ่ยถามอย่างไม่ใคร่ใส่ใจ แต่ว่าข้าติ้งเป่ยอ๋องไม่จำเป็นต้องไปหาทางการ ก็สามารถทลายรังโจรให้ราบเป็นหน้ากลองได้ ในเมื่อเจ้าให้ความสำคัญกับชื่อเสียงความบริสุทธิ์ ดังนั้นนอกจากข้าติ้งเป่ยอ๋องแล้ว จะไม่มีคนที่ยังมีชีวิตอยู่ รู้เรื่องนี้เป็นคนที่สอง ถ้าเป็นอย่างนี้แล้ว การหารือจัดงานแต่งงาน ก็จะไม่มีผู้ใดสอดปากได้ คิดได้รอบคอบจริงๆ หมิงฐานคิดในใจ ลองชิมดูสิ ไก่ย่างสุกแล้ว พอรอจนเริ่มเย็นลงเล็กน้อย เจียงสุยก็ฉีกน่องไก่ข้างหนึ่งยื่นให้นาง เดี๋ยวก่อน หมิงฐานหยิบกระบอกไม้ไผ่ออกมา แล้วเทน้ำล้างมือ จากนั้นก็หยิบผ้าเช็ดหน้าสะอาดผืนหนึ่งออกมา จับน่องไก่เอาไว้อย่างระมัดระวัง โดยมีผ้าเช็ดหน้าขวางกั้นอยู่ นางมากจริตเช่นนี้เป็นประจำ เจียงสุยเริ่มคุ้นชินมานานแล้ว จึงมิได้พูดอันใดมาก หากพูดด้วยใจเป็นกลาง ไก่ย่างตัวนี้ ลักษณะภายนอกดูไม่เลวเลยทีเดียว สีสันมันวาว ส่งกลิ่นหอมกรุ่นเย้ายวนใจ แต่ว่าหมิงฐานมีอคติอยู่ในใจเสียก่อน จึงกัดเพียงคำเล็กๆเท่านั้น นางกลืนลงไป โดยที่ไม่ได้ลิ้มรสให้มากนัก ซ้ำยังเอ่ยชื่นชมเยินยอ อย่างตรงกันข้ามกับความคิดในใจว่า รสชาติดียิ่ง ฝีมือทำอาหารของสามียอดเยี่ยมเหลือเกิน เจียงสุยเหลือบตาขึ้นมองนางแวบหนึ่ง ถ้าอย่างนั้นน่องไก่กับปีกก็ให้เจ้าหมดเลยแล้วกัน ค่อยๆกินไปเสีย หมิงฐานสะอึกไปโดยพลัน ไม่ต้องหรอกเจ้าค่ะ สามีก็มากินด้วยกันเถิด อร่อยมากมิใช่หรือ อร่อยเจ้าค่ะ แต่ข้ากินมากถึงเพียงนี้ไม่หมดหรอก วาจานี้เพิ่งจะพูดออกไปได้ไม่ถึงครึ่งข้อ หมิงฐานก็ตบหน้าตนเองเพี้ยๆเข้าอย่างจัง ข้าทำได้ ข้าทำได้แน่นอน ไก่ที่สามีย่างนั้น ช่างแสนอร่อยยิ่งนัก พอหมิงฐานกินน่องไก่หมดไปหนึ่งน่อง กัดปีกไก่หมดไปอีกหนึ่งปีก นางก็มองไปยังน่องไก่ชิ้นโตที่เหลืออยู่ตาละห้อย เจียงสุยมองนางแวบหนึ่ง ก่อนจะฉีกน่องไก่ยื่นให้นาง นางรับมาด้วยความปลื้มปริ่ม กลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่อย่างไม่แสดงอาการ เอ่ยถามด้วยความสงสัยจากเบื้องลึกของจิตวิญญาณ เหตุใดสามีถึงย่างได้อร่อยเพียงนี้เล่า เมื่อก่อนข้าเคยเห็นพ่อครัวใหญ่ที่จวนย่างไก่ ดูแล้วซับซ้อนวุ่นวายยิ่ง แต่รสชาติก็เหมือนจะไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่ เพราะสามีเจ้าเป็นคนย่างนะสิ เมื่อเอ่ยวาจานี้จบ เจียงสี่ก็เงยหน้าขึ้นมาอย่างฉับพลัน ใช้ผ้าเช็ดหน้าที่หมิงฐานใช้แล้วก่อนหน้านี้ มาเช็ดมือไปพลาง เอ่ยพูดไปอย่างเรียบเฉยไร้อารมณ์ไปพลาง ปัญหาที่เจ้าก่อโผล่มาแล้ว หมิงฐานงุนงงไม่เข้าใจอยู่บ้าง นางกัดน่องไก่พร้อมกับเงยหน้ามองเขาด้วยความฉงนใจ นางไปสร้างปัญหาเมื่อใดกัน ไม่รอให้เจียงสี่ได้เอ่ยอธิบาย นางก็ได้ยินเสียงฝีเท้า ดังแว่วมาจากนอกอารามร้าง เสียงฝีเท้าเหล่านั้นสับสนวุ่นวาย และถี่กระชั้น บ้างก็เบาบ้างก็หนัก อย่างไรก็ตาม ฟังแล้วก็สัมผัสได้ชัดเจน ว่าผู้มาเยือนมิได้มีเจตนาดี หมิงฐานคล้ายกับเข้าใจบางอย่างขึ้นมา นะนี่คือเถ้าแก่โรงเตี๊ยมพาพวกมาหรือ ในวันนี้ที่มาถึงหมู่บ้านท่าเรือถงกัง ดูเหมือนพวกนางจะพบปะกับเถ้าแก่โรงเตี๊ยม แค่เพียงเท่านั้น หรือเป็นเพราะพวกนางล่วงรู้โฉมหน้าที่แท้จริงของโรงเตี๊ยมเข้า เถ้าแก่โรงเตี๊ยมจึงเจตนา พาคนมาสังหารพวกนางปิดปาก แต่นี่ก็ไม่น่าจะใช่ แท้จริงแล้วโรงเตี๊ยมทำกิจการสกรปรกโสมมอันใด คนในเมืองล้วนรู้กันดีอยู่แล้ว มิฉะนั้นคงไม่มีคนแวะไปเป็นแขกที่นั่น อย่างรู้ทั้งรู้หรอก แล้วพวกนางไปทำอันใด ให้ผู้อื่นต้องมาสังหารปิดปากด้วยเล่า หมิงฐานขบคิดไม่ออกไปชั่วขณะทว่าแม้สมองของนางจะยังไม่เข้าใจ แต่ร่างกายกลับตอบสนองอย่างรวดเร็วยิ่ง นางรีบวางน่องไก่ลง แล้วหลบไปอยู่ข้างหลังเจียงสี่อย่างขลาดกลัว นางกลัวเจียงสี่จะสู้ศัตรูมิได้ จึงกระตุกแขนเสื้อของเขา อยากจะให้เขาไปหลบหลังพระพุทธรูปด้วยกัน เจียงสี่มองนางแวบหนึ่ง มิได้เอ่ยอันใดออกมา เสียงฝีเท้าที่ด้านนอกเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ในใจของหมิงฐานเองก็ตื่นกลัวกระวนกระวายขึ้นทุกขณะเช่นกัน มือที่กำแขนเสื้อของเจียงสี่อยู่นั้น มีเหงื่อกาฬผุดชุ่มจนทั่วไปหมด แต่ที่นางคิดไม่ถึงคือ เสียงฝีเท้านั้นคืบคลานเข้าใกล้มาอย่างน่าประหวั่นพรั่นพรึง แต่กลับหยุดลงนอกอารามพร้อมกันทั้งหมดอย่างมิได้นัดหมาย ทันใดนั้นที่นอกอารามก็มีเสียงร้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวดจากการร่วงล้มกระแทกพื้นดังขึ้น หมิงฐานเพิ่งจะนึกขึ้นมาได้ทันทีว่า ด้านนอกยังมีองครักษ์ลับที่ทำได้ทั้งผ่าฟืนและซื้อไก่ ทั้งยังพูดน้อยกว่าสามีอยู่อีกสองคน นางพอจะเบาใจลงไปได้เล็กน้อย ครึ่งเค่อผ่านไป องครักษ์ลับก็มัดตัวคนพวกนั้นไว้อย่างแน่นหนา ก่อนจะหิ้วตัวขึ้นทีละคนทีละคน แล้วโยนเข้ามาราวกับโยนกระสอบทรายอย่างไรอย่างนั้นหนึ่งคนสองคนสามคน10 คน กระทั่งคนที่10ถูกโยนเข้ามา หมิงถานก็ต้องตะลึงลานไปในชั่วพริบตา สายตาตรึงแน่นอยู่บนร่างของคนผู้นั้น ขยับเขยื้อนมิได้อยู่เป็นนาน ดวงตาก็ไม่แม้แต่จะกระพริบเช่นเดียวกัน คนผู้นั้นนางเคยเห็นหน้ามาก่อน เขาก็คือขอทานน้อย ที่ดูท่าทางน่าสงสารเวทนายิ่ง เมื่อตอนกลางวัน นางยังได้ให้ขนมหนึ่งห่อกับเศษเงินหนึ่งก้อนกับเขา เหตุใดถึงเป็นเขาเล่า นี่มันเรื่องอันใดกัน นางหันไปมองเจียงสุยตามจิตใต้สำนึกทันที เจียงสุยหาได้เอ่ยตอบไม่ เขาลุกขึ้นกวาดตามองบุรุษร่างอ้วนเตี้ย ซึ่งนอนแผ่อยู่บนพื้น ใกล้กับพวกเขามากที่สุด สายตารังเกียจเดียดฉัน เขาไม่เปล่งถ้อยคำใดๆ เพียงแค่ยื่นเท้าออกไป เหยียบลงบนใบหน้าด้านซ้ายของบุรุษผู้นั้น แล้วบดขยี้ไปมาอย่างเชื่องช้า ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ